ก็สวัสดีครับ วันนี้ผมจะมาสอนวิธีแก้การ์ดจอ RX ห้าแปดศูนย์ จอดำหรือว่าจอดับเข้า Black Screen พัดลมวิ่ง ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับ ผมเป็นมานานมากแล้ว วันนี้ผมมีวิธีแก้ง่ายมากๆเลยครับทำตามผมแป๊บเดียวครับ ขั้นแรกคือเข้าแอปพลิเคชันของ เอ เอ็ม ดี นะครับ แล้วก็กดตามผมได้เลยครับ ประสิทธิภาพการทำงานการปรับ มาถึงตรงนี้ผมคุณกดกำหนดด้วยตัวเองนะครับ แล้วก็เปิดใช้งานตรงนี้ คุณเห็นไหมครับ ความถี่สูงสุด คุณลดลงไปให้เป็น สิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ ลบ สิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ แล้วก็กดใช้การเปลี่ยนแปลงนะครับ แล้วก็กดมาดูว่ามันลดไปแล้วจริงไหม อ่า เนี่ยมันลดไปแล้วครับ เหลือ พันสองร้อยยี่สิบสี่ แค่นี้ครับ ง่ายๆ ง่ายมากครับ ไม่ไม่ต้องทำอะไรละ จบแล้ว แค่นี้คุณไม่ดับแล้ว แต่จริงๆมันมันไม่ลดความเร็วนะครับ มันไม่ลดความเร็วคล็อก ไม่ไม่ต้องสนใจมัน แค่นี้ครับ ง่ายมาก ขอบคุณครับ